สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Next Gear Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะระดับตำนานที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ล่าสุดอย่าง Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนรอคอยซึ่งรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ได้มาเล่นๆเพราะมีการอัปเกรดทางด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความสะดวกสบายและระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มที่จะทำให้ Hilux Revo รุ่นนี้กลายเป็นรถกระบะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง และตอบโจทย์ทุกการใช้งานของคนไทยในยุคปัจจุบันได้อย่างสมบูรณ์แบบ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบภายนอกใหม่หมดจด โดยเน้นเส้นสายที่แข็งแรงดุดันและมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ ผสานกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ที่ให้แสงสว่างคมชัด พร้อม Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและปลอดภัยในทุกช่วงเวลา มิติตัวรถถูกปรับให้ดูบึกบึนแต่ยังคงความสมส่วน และมีเส้นสายที่ลื่นไหลไปตลอดตัวรถ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งและทันสมัย ในส่วนของท้ายรถมีการปรับโฉมใหม่ด้วยชุดไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้เรียวและทันสมัยมากขึ้น ฝาท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมระบบช่วยผ่อนแรงการเปิดปิด Tailgate Assist และกันชนท้ายแบบ Integrated Design ที่เน้นความสวยงามและประโยชน์ใช้สอยในเวลาเดียวกัน สีตัวถังที่มีให้เลือกก็หลากหลาย โดยเฉพาะสีดำเมทัลลิกและเงินซาตินที่ได้รับความนิยมสูง เพิ่มความหรูหราให้กับรถกระบะได้อย่างน่าประทับใจ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้มีความหรูหราและทันสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นสูงสุด จี อาร์ Sport และรุ่น Double Cab ซึ่งมาพร้อมเบาะหนังคุณภาพสูงตัดเย็บแบบพรีเมียมที่นั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยใช้วัสดุแบบ soft touch เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมระบบควบคุมต่างๆในการขับขี่ ระบบแอร์แบบอัตโนมัติ Dual Zone ก็ถูกติดตั้งมาให้ในรุ่นสูงรวมถึงระบบ Push Start Smart Entry ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายและ Ambient Light สีส้มสุดหรูที่ช่วยเพิ่มบรรยากาศในห้องโดยสารยามค่ำคืนให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น เบาะหลังสามารถพับแยกได้พร้อมช่องเก็บของและพนักพิงศีรษะครบทุกตำแหน่ง ระบบความปลอดภัยใน Hilux Revo สองพันยี่สิบหก จัดเต็มแบบไม่มีกักด้วยแพลตฟอร์ม Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดประกอบไปด้วยระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบ Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร Lane Keeping Assist ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitor ระบบเตือนขณะถอย Rear Cross Traffic Alert และกล้องมองภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา Panoramic View Monitor ด้านขุมพลัง Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล จี ดี Engine ขนาด สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมด้วยระบบเทอร์โบแปรผัน วี เอ็น ที ให้แรงบิดสูงสุดถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร และอัตราเร่งที่ตอบสนองอย่างทันใจ เหมาะกับทั้งการใช้งานบรรทุกหนัก และขับขี่ในเมืองนอกจากนี้ยังมีรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สำหรับผู้ที่ต้องการลุยแบบเต็มรูปแบบ และรุ่น สอง ดับเบิลยู ดี สำหรับใช้งานประจำวันในราคาที่คุ้มค่า ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Sequential Shift ให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรอบเครื่องยนต์ได้ตามต้องการ ช่วงล่างแบบแหนบแผ่นซ้อนและระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริง และเหล็กกันโคลงถูกจูนใหม่เพื่อให้ขับนุ่มขึ้นแต่ยังคงความแน่นหนึบเมื่อขับความเร็วสูง ในด้านราคาจำหน่าย Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยจะมีให้เลือกหลากหลายรุ่นย่อย ตั้งแต่รุ่น Standard Cab Smart Cab ไปจนถึง Double Cab ซึ่งราคาจะเริ่มต้นประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาทในรุ่นพื้นฐานไปจนถึงรุ่น จี อาร์ Sport ตัวท็อปที่ราคาอาจสูงถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับระบบขับเคลื่อน อุปกรณ์อำนวยความสะดวกและออปชั่นเสริมที่ลูกค้าเลือกติดตั้ง สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่อง ทั้งความสวยงามความแรงเทคโนโลยีทันสมัยและความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกอันดับต้นๆที่คุณไม่ควรมองข้ามด้วยชื่อเสียงและคุณภาพจาก Toyota ที่เป็นที่ยอมรับมาอย่างยาวนาน การันตีทั้งด้านความทนทานการดูแลหลังการขายและราคาขายต่อที่ดีเยี่ยมในระยะยาว หากเพื่อนๆ สนใจสามารถลองแวะโชว์รูม Toyota ทั่วประเทศเพื่อทดลองขับและสัมผัสความรู้สึกใหม่ขององค์การขับขี่ที่ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มอบให้แล้วคุณจะรู้ว่ารถกระบะในยุคนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การบรรทุกแต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีสไตล์และความมั่นใจ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Next Gear Review เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆก่อนใครสวัสดีครับ